You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับดีมาพบกับช่อง Million Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครโซโลจูโร่นะครับผม ก็โซโลจูโร่นะครับตัวนี้เวล100นะครับผมก็6ดาวเต็มเลยนะครับเรามาดูเหรียญที่เราใส่กันก่อน เหรียญใส่เป็นรอนะครับทาฟก้ารอก่อนทำสคริปต์นะครับก็จะเน้น Attack นะครับ 14% ทั้ง3แท็กเลยนะครับผม แล้วก็ลูฟี่ไนแมนลูฟี่ไนแมนนี่ ใส่เป็น Attack 14% นะครับแล้วก็ Attack 6.5% นะ2ดาวอยู่เลยแล้วก็จะมี Attack 150ถ้าเกิดใช้กับตัวละครของกลุ่มหมวกฟางนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นของโซโล2ปีนะครับ ก็จะเป็น HP 14% นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมเหรียญแท็กของกลุ่มหมวกฟางนะครับเพิ่ม Attack 150 แล้วก็3ดาว Critical by 12% นะครับผม ตรงนี้เราลองมา รีวิว ในการเล่นลงแรงกัน ไปครับ ก็ตัวโซโลจูโร่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเมื่อเราอยู่ใกล้ธงสมบัติของทีมเราเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเลือดมากกว่าหรือแข็งแกร่งมากกว่า 70% เนี่ย จะถูกทำให้ล้มลงนะครับแทนที่จะโดนเอฟเฟกต์แทนนะครับ อย่าง boost trait ของตัวโซโลจูโร่นะครับก็จะมี critical เพิ่มขึ้นนะครับ 10-20% เลยนะครับผม อันนี้ก็พลังทีมเรา 100,000 ฝั่งนู้นอ๋อมีสเน็กแมนนะครับซันจิแล้วก็มีหนวดดำด้วย กูจ็อบเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็อย่าง skill หนึ่งนะครับจะค่อนข้างแรงนะแต่ระยะจะใกล้หน่อยนะครับ ส่วน skill ที่2นี่ก็จะค่อนข้างไกลนะครับค่อนข้างได้เปรียบ ดึงธงก่อนเลย ซันจิมาครับซันจิ ล็อกครับ skill 2หลบได้ครับ ป๊าบ เรียบร้อย นะครับ KO ไป1ตัวสเน็กมาแล้ว หลบได้ครับ perfect เรียบร้อยครับหนวดดำดึงมา หลบได้ครับ skill 2โดนสเน็กแมนครับ อีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อยกระเด็นเลยครับโดนสวนมานะ ฝั่งนู้นมีโดฟามิงโก้ด้วยนะครับโดฟามิงโก้นี่ ค่อนข้างไวนะครับในการดึงธง สเน็กแมนครับ ก็ skill 2ค่อนข้างไกลนะครับของโซโลอย่างนี้โดนขัดครับ ยังไม่ทันตีเลยนะ แลกกันคนละที เรียบร้อย ขอ skill 1สักทีนึง skill 2เลยครับงี้อยู่ไกลๆมีระยะโอเค หนวดดำเกาะหาย ไม่โดนครับเพื่อนต่อยกระเด็นไปก่อนนะ โอเค ก็โซโลจูโร่ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่เน้นเป็นทางกันธงนะครับผม เราช่วยเพื่อนถ้าเราอยู่ในธงด้วยกันกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะดึงไวขึ้นนะครับสเน็กแมนมาครับ ไม่โดนอีกแล้ว ลงกันครับเราจะอ้อมไปเอา ธงนะครับที่ไม่มีฝั่งตรงข้ามอยู่ มีคนตามมาครับด้านหลัง อยู่ระยะอย่างนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ 8,700 ไม่ตายนะครับ ดึงธงไม่น่าจะทันครับหลบก่อน แล้วก็ skill ธรรมดาของโซโลค่อนข้างมีระยะนะครับฟันเป็นคลื่นดาบ ดึงธงต่อครับ หนวดดำมาโดนดูดแน่เลยครับหลบ กด หลบไม่ทันนะครับ ใช้เร็วไปครับหลบได้ เรียบร้อย หนวดดำนี่ ส่วนใหญ่เลือดเด้งนะ ล้มแล้วไม่ค่อยตายนะครับจะมีเลือดอีกนิดหนึ่งเด้งขึ้นมา โซโลจูโร่เราก็ อ้าวธงเราตอนนี้เพิ่งจะ2ธงครับ ชนะไหมตานี้ ตายเลยครับทีเดียว สเน็กแมน อีกธงเดียวครับไม่น่าจะรอดครับตอนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับตัวโซโลจูโร่ ไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม แพ้เลยนะครับตอนนี้โอเค ครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหน ชอบตัวไหนเนี่ยยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ ถ้ามีตัวใหม่ๆอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูตลอด โอเควันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับ